งานการเกษตรที่หนักจำเป็นต้องใช้รถแทรกเตอร์ที่ทรงพลัง และเมื่อภารกิจหนักหน่วง เราขอแนะนำมหินทรา ซีรีส์ ห้าพัน ขนาด สี่สิบเก้าจุดสาม แรงม้า ซึ่งตอบโจทย์ทั้งเรื่องพละกำลังและความคล่องตัวที่ผสมผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยพลังของเครื่องยนต์สี่สูบอันทรงพลัง และระบบไฮดรอลิกขั้นสูง ระบบระบายความร้อน Parallel Cooling System แรงบิดสำรองเพิ่มขึ้น ลดอัตราความเร็วรอบเครื่องตก ลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง รับประกันจากบริษัทมหินทรายาวนานถึง สี่ ปี หรือ สามพัน ชั่วโมง พร้อมแถมฟรีชุดบำรุงรักษาเป็นเวลา สอง ปี ระบบเกียร์ สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลัง พร้อมระบบ Forward Reverse Shuttle เปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถ ระบบไฮดรอลิกอันทรงพลัง มีระบบวาล์วควบคุมทิศทาง ใช้ได้กับชุดใบมีดดันดิน มีความสามารถในการยกน้ำหนักถึง สองพัน กิโลกรัม เพื่อรองรับงานหนักและอุปกรณ์ต่อพ่วงที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พวงมาลัยพาวเวอร์แบบระบบไฮดรอลิก ชุดแขนยกอุปกรณ์ต่อพ่วง สาม จุด รองรับการใช้งานจุดต่อพ่วงขนาด แคท วัน และ แคท ทู ตามมาตรฐาน เอส เอ อี ข้อต่อด้านล่างแบบยืดสไลด์ เพลาหน้าที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานหนัก เพลาล้อหลังมีเบรกแบบแช่ในน้ำมันขนาดใหญ่ เพื่อความปลอดภัยในการเบรกที่มากขึ้น คลัตช์คู่ที่เรียบง่าย ทำงานราบรื่น เชื่อถือได้ คันโยก พี ที โอ และปลดเกียร์ได้สะดวก มหินทราซีรีส์ ห้าพัน มีเบาะนั่งปรับระดับตามน้ำหนักผู้ปฏิบัติงาน แป้นเหยียบและแผงควบคุมตามสรีระศาสตร์ ทั้งหมดนี้มีเพื่อการขับขี่ ไม่ก่อให้เกิดความเมื่อยล้า มี power plug เจ็ด ขา สำหรับต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟส่องสว่าง ไฟหน้าเลนส์ใส ให้ความสว่างที่มากขึ้น พร้อมออปชั่นตัวเลือก DigiSense ระบบประมวลผลประสิทธิภาพ ทำงานด้วยแอปพลิเคชัน ทั้งระบบ Android และ iOS มหินทรา ซีรีส์ ห้าพัน ความแข็งแกร่งที่พอดี เพราะเมื่อคุณเลือกมหินทรา คุณเลือกความสำเร็จ มหินทรา สามารถติดตามข่าวสารของรถแทรกเตอร์มหินทรา ได้ที่ผู้จัดจำหน่ายใกล้บ้านท่าน และช่องทางออนไลน์ต่างๆ